ตัวเขาเราหยุดที่ตัวเราเอง เราไม่ต้องไปบอกให้ใคร เลิกที่จะทำอะไร เราบอกตัวเราเองว่าเราจะทำอะไร คือ พอเถอะ มันอิ่มแล้วเนาะ วงการ โลกมายาหมู่บ้านก๊อกก๊อกอ่ะมันพี่ว่าไม่เคยพูดคำนี้แล้วพี่ว่าเป็นคนที่ ไม่ใช่ไม้หลักปักขี้เลนนะ ไม่ใช่เป็นคนถามว่าณตอนที่เราวิ่งทำคอนเทนต์ณตอนที่เราเกาะประเด็นอยู่แน่นอนเราวิ่งเราไปตรงนั้นเราไปตรงนี้ เราไม่มีจุดยืนเพราะว่ากูก็ไม่รู้จะยืนตรงไหนเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่กูอีกแล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่กูอีกแล้วขอใช้คำแบบบ้านๆนะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่กูอ่ะตรงนี้ก็ไม่ใช่กู อ่ะตรงนั้นก็ไม่ใช่กูสรุปแล้วมันไม่ใช่ที่ของเรา มาถึงตอนเนี้ยมันเรามองเฮ้ยมันไม่ใช่ที่เราลองไปอยู่ทุกที่มาแล้วแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราเราถึงถอยออกมานี่ไง
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เราเองเรารู้ตัวเองแล้วเราไม่ต้องไปถามใครว่าเฮ้ยพี่เป็นคนยังไงเข้าใจไหมพี่รอนอย่าให้คนอื่นมองเราว่าเราเป็นคนยังไงเราต้องมองตัวเราเองว่าตัวเราเองเป็นยังไง เราต้องรู้ตัวเองก่อน แค่นั้นพอจบแล้วเราอยู่ได้สวยๆอยู่แบบรวยๆ มองโลกแง่บวกอะพี่อายุจะยืนแล้วก็จะมีความสุขใช่ไหมพี่อังคณา เราต้องมองโลกนี้พี่ฝาแฝดทักหรือยัง ทุกคนทักแล้วเนาะ มิดเข้ามา ไปตามพี่ต่ายมาดิ รักตัวเองก่อนค่ะใช่ถูกต้องแบบนี้เลยพี่รอนต้องรักตัวเองค่ะ เงินของเราก็คือเงินของเรา <chuckles> พี่รอนรักตัวเองค่ะ พี่อยู่เรียบง่ายนะคะ พี่ต้องดึงชีวิตพี่ออกจากโลกโซเชียลบ้าง ลองแบบ ไปใช้ชีวิตจริง ให้มาก ชีวิตโซเชียลน้อยลง เพราะบอกไว้เลยพี่รอน บนโลกโซเชียลอ่ะมันคือโลกมายา อย่างที่บอกแหละค่ะ มันเป็นแค่คอนเทนต์และทอแลเท่านั้น ที่ มันมีแต่หน้ากากอะพี่ มันมีแต่หน้ากากอะ แล้วตัวพี่เองก็ พบเจออะไรมาเยอะแยะมากมายบนโลกโซเชียลเนี่ย บนโลกโซเชียลหาไม่เจอมั้งเดี๋ยวไปตามก่อนนะงับงับ <laughs> คือบนโลกโซเชียลอ่ะมันมีแต่หน้ากากค่ะพี่ มันหาคนที่แบบ จริงใจให้ใจเราอ่ะมันยากพี่ เชื่ออ้วนเถอะ ไม่งั้นมาดามอ้วนไม่ประกาศ ลดบทบาท ตัวเองลงหรอก เพราะเราได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วไงพี่ คือมันทำให้เราคือเหตุการณ์หรือคำพูดของใครบางคนที่มันเกิดโดยรวมเมื่อวานแล้วเราก็ฟังหลายๆทางมันทำให้เราแบบอุ๊ย อยู่ไม่ได้อะอยู่ไม่ได้ มันอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้ ใจมันบอกว่าไม่อยู่อ่ะพี่ ตัวเราก็ไม่อยู่ใจเราบอกว่าไม่อยู่ใจเรามันบอกว่าอยู่ไม่ได้ใจเรามันรับไม่ได้แบบนี้แล้วเรามองเห็นเราอุ๊ย มาแล้ว <laughs> เรามองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่แบบนี้มันไม่ใช่ที่ที่ของเราไง มันไม่ใช่เนาะพี่เพียงฟ้าเนาะมันไม่ใช่ พี่สุภาพรสวัสดีแล้วพี่ตายนะเดี๋ยวไหนๆก็พี่รอนเอาแค่นี้ฝากไว้แค่นี้วันหลังเข้ามาเดี๋ยวสอนอีกนะ <laughs> ต้องเบิกเนตรพี่รอนบ่อยๆนะจะได้จื่อมันบอก <laughs> จะได้แบบเป็นคนมองแบบจะได้รักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยววันหลังเราก็เบิกเนตรพี่รอนบ่อยๆอยากให้รักตัวเองทุกคนเลยทุกคนเลยนะเนี่ย ต่อแต่นี้ไปอ่ะทุกคนต้องรักตัวเองก่อนที่จะไปรักคนอื่นเราให้ใจคนเราไปจริงๆนะเราไปปกป้องคนอื่นจนตัวเองตายอย่างนี้ ก็เจอมานักอกหักมาก็เยอะเจ็บมาก็แยะอย่างพี่อ้วนเนี่ยบางทีเฮ้ยอะไรวะเราอยู่ดีๆสุดท้าย ขี้มาอยู่ที่เรา อ๋อเราเป็นคนผิดแบบนี้ก็เคยมีเจอมาแล้ว เราก็นั่งอยู่ของเราดีจริงๆพี่อ้วนเป็นคนที่อย่างที่บอกเป็นคนที่คบคนยากมากไม่ได้คบคนง่ายๆแต่การที่เขาเรียกอะไรนะ การที่เรารู้จักคนเยอะอะพี่ว่ารู้จักคนเยอะแต่การที่จะคบคนจริงๆเนี่ยยากมาก การพูดคุยพบปะพี่ว่าเป็นคนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นมิตรกับทุกคนคือเขาเรียกอะไรนะ คือ คนเขาเรียกอะไรอ่ะใช้คำพูดไม่ถูกอ่ะคือเราเป็นคนที่ ให้ความเป็นกันเองกับทุกคนที่เรารู้จัก แล้วเราก็ค่อย ให้ใจ ถ้ามันศีลเสมอกันเฮ้ยมันก็ใช่จากขึ้นมาใหม่มาพี่ต้อยมาใหม่มา เมื่อกี้มันหมุนโดนยิงมั้ง แล้วเราก็ให้ใจคนอื่น แล้วคราวนี้มันเจอ อายุค่อนคนแล้วเนาะ มันก็เจออะไรมาหลายรูปแบบไงพี่ แล้วมันเล่นโซเชียลเนี่ย ก็เจอหลากหลายอะพี่ พอจะเกิดสักหน่อยมันก็ไม่ได้เกิด <laughs> เราก็เจอ เพราะฉะนั้นก็ อย่าเกิดมันเลยบนโลกโซเชียลเนี่ย <chuckles> แล้วถามว่า เราเสียใจหรือเสียความรู้สึกหรือคิดอะไรไหม ไม่คิดนะ ภูมิใจด้วยซ้ำไป ว่าเราอยู่แบบนี้ได้ เพราะ เราอยู่แบบนี้ได้ หรือเราจะไม่อยู่แบบนี้ก็ได้ หรือเราจะเลือกอยู่ก็ได้ มันไม่ได้เป็นขึ้นอยู่กับชีวิตเรา แต่อย่างที่บอกอะ การถามว่าพี่อ้วนมาเปิดช่อง YouTube นี้ได้อะไร มันดีมากเลยนะพี่ ทำให้แบบเหงาเหงาเบื่อเบื่อไม่มีเพื่อนคุย ได้มาเปิดช่องตรงนี้คุย FC ไม่เยอะ FC ไม่มาก แต่พี่อ้วนได้อะไรรู้ปะ พี่อ้วน อาจจะหลุดพ้นจาก เขาเรียกอะไรนะ เกิดในโลกความเป็น จริงค่ะน้องอ้วนใช่ค่ะ พี่ การที่มาเปิดช่อง YouTube นี่ไม่ได้อยากมาเอาดีเอาเด่นเหนือใคร หรือฉันอยากมาเป็นที่หนึ่งกว่าก่อนใคร แล้วฉันอยากมาเป็นเก่งกว่าใครไม่ใช่อะพี่ คือเข้าใจไหมว่าการที่เปิดช่อง YouTube สิ่งที่พี่อ้วนได้อะไรรู้ไหม มันหลุดพ้นจากโรคซึมเศร้าไงพี่ เรามาอยู่เมืองนอก เห็นตอนที่โควิดไง ถ้าไม่มี YouTube นี่พี่อ้วนเป็นป่วยซึมเศร้าเลย เป็นโรคเหงา โรคซึมเศร้ามันจะมาโรคซึมเศร้ามันจะมาจากความเบื่อเหงา แล้วก็ชีวิตไม่มีอนาคตชีวิตมันเบื่อ เบื่อชีวิต ชีวิตมันน่าเบื่อ เหงา ความเศร้า ความเหงา ใช่พี่เพียง โรคซึมเศร้ามันมาจากความเหงาก่อนเลย เหงา แล้วก็เกิดความเบื่อกับชีวิต แล้วมองไม่เห็นอนาคต แล้ว มันเป็นบ่อเกิดของโรคซึมเศร้าก่อนตอนที่เป็นโควิด ปิดประเทศปิดโลก ปิด 6 เดือนเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้าน พี่อ้วนเกือบหลุด เกือบหลุด รู้ตัวเองเลยเกือบหลุดน่ะ มันบีบหัวใจมากเลยนะ หลุดจากหมู่บ้านบ้าๆบอๆดีและอ้วนว่าหาสาระไม่มีถูกต้องพี่ต้อย เราว่าเราหลุดพ้นเนาะ หลุดพ้นจากวังวน ของ คนเหล่านั้นน่ะ ที่พวกเราได้พบปะเจอนั่นแหละพี่ต้อย มัน น้องพิมพ์หวัดดี นี่ขนาดอยู่กับแฟนยังเหงา มีพี่ มีน้องพิมพ์ พี่เป็น เพราะแฟนไม่ได้ช่วย หนึ่งอ่ะ แฟนเขาก็ไม่ได้มานั่งคุย คือถึงคุยกันมันก็ไม่เหมือนกับเราคุยกับคนไทยด้วยกันไง พี่มองเห็นพี่เกือบหลุด พี่เกือบเป็นซึมเศร้าตอนนั้นน่ะ วันนี้ที่พี่ต้อยรอคอย <laughs> เนาะ ทุกคนเห็นไหม ต่อให้เหลือน้อย แต่เราเชื่อเลยว่าเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ย มันเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง แล้วคนที่ แล้วคราวนี้ ต่อไปนี้พี่พิสมัยหมู่บ้านเริ่มเลอะเทอะเขาก็สร้าง อู้ถูกต้อง ก็นี่แหละพี่พิสมัย แม่ใหญ่พิสมัยนี่เด้อคู่ปรับข่อยแต่สมัยไหนแหละ แกอยู่เบลเยียมใช่ไหม <laughs> อยู่แถวแถวบ้านเจ้าแหละพี่ต้อย เขาคู่ปรับข่อยเลยนะ <laughs> คือจริงๆพี่พิสมัย ถ้าเราพูดไปเนี่ยเขาก็หาว่าเราว่าเขาไง ข่อยก็เลยเอาสิไปพูดมันเฮ็ดหยัง จังสันเว้าอีหยังก็ผิด จะไปอยู่มันเฮ็ดหยัง เห็นไหมว่านี่มาทำพูดเล่น YouTube นี่ข่อยบ่ได้เก่งภาษาอังกฤษได้ค่อยเก่งภาษาอีสานแล้วเด้เนี่ย <laughs> แต่ก่อนค่อยเว้าไม่เก่งนะ ค่อยมาทำ YouTube แทนที่ค่อยจะเก่ง ค่อยมาอยู่เมืองนอกนี่แทนที่ค่อยจะเก่งภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างด้าวนะ แต่ค่อยเก่งภาษาอีสาน <laughs> เว้าแต่อีสานนะ เคยบอกน้องเสมอใช่พี่ วันนี้พี่สมัยทำไมถึงออกรู้ป่ะ ก็อย่างที่พี่เขียนนะ มันเป็นคอนเทนต์กับการหาเงิน แต่เราพูดไปมันก็ถูกด่า อย่าพูดถึงเขาเดี๋ยวเขาจาม <laughs> พวกเราไม่มีใคร อยากของใครค่ะ เรามีพร้อมค่ะ ใช่ เราจะต้อง เนี่ยเราถ้าเราไปเราก็จะไปล้มทับพี่อังคณาไง แล้วขอพูดเรื่อง นี่แหละมันทำให้เราพอเราออกมาเราก็พูดได้เรื่องของเราเยอะแยะเนาะพี่มันหลุดอ่ะ การที่เราได้ประกาศมันก็เป็นการเราหลุดพ้น พี่รอน ถอยออกมาก็ดีนะคะ มันจะไม่เสียสุขภาพจิตค่ะ เพราะว่าบอกไว้เลยว่า วงการ โลกมายาเนี่ยใช่ไหมมันเสียสุขภาพจิตอะพี่ มันหลอน มันหลอน คนดูแสดงความรักหวังดีแบบผิดทางแทนที่จะ ให้ เบ็ดให้เขาตกปลาอาหารเพราะพวกเรา ก็ใครเขายังจะหยิบยื่น อาหาร ให้โดยที่ไม่ ส่งเบ็ดให้ก็ใครก็ เขาเรียกอะไรอ่ะใครก็ยื่นอาหารให้ปลาโดย ตกปลาใครที่ยื่นปลาให้เขาโดยที่ไม่ส่งเบ็ดให้เขามันก็เรื่องของเขาแหละแต่เราออกมาเราก็หลุดมาใหม่ <laughs> เมื่อกี้มันหมุนต้องใส่โดนยิง พวกเขาเห็นแก่ได้จิตสำนึกไม่มีวันพอถูกต้อง เราอย่าไปหยุดที่ ตัวเขาเราหยุดที่ตัวเราเอง เราไม่ต้องไปบอกให้ใคร เลิกที่จะทำอะไร เราบอกตัวเราเองว่าเราจะทำอะไร คือ พอเถอะ มันอิ่มแล้วเนาะ วงการ โลกมายาหมู่บ้านก๊อกๆอ่ะมันพี่ว่าไม่เคยพูดคำนี้แล้วพี่ว่าเป็นคนที่ ไม่ใช่ไม้หลักปักขี้เลนนะ ไม่ใช่เป็นคนถามว่าณตอนที่เราวิ่งทำคอนเทนต์ณตอนที่เราเกาะประเด็นอยู่แน่นอนเราวิ่งเราไปตรงนั้นเราไปตรงนี้ เราไม่มีจุดยืนเพราะว่ากูก็ไม่รู้จะยืนตรงไหนเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่กูอีกแล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่กูอีกแล้วขอใช้คำแบบบ้านๆนะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่กูอ่ะตรงนี้ก็ไม่ใช่กู อ่ะตรงนั้นก็ไม่ใช่กูสรุปแล้วมันไม่ใช่ที่ของเรา มาถึงตอนเนี้ยมันเรามองเฮ้ยมันไม่ใช่ที่เราลองไปอยู่ทุกที่มาแล้วแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราเราถึงถอยออกมานี่ไงมันถึงเป็นวันแบบ deadline เนาะ deadline deadline ใช่ไหมพี่ต้อย ถูกต้องค่ะน้องอ้วน มิตรคอยไม่มีหลังบ้างใครคุณอ้วนมาร้องทุกข์บ้างนานๆครั้ง <laughs> พวกเขามีกรรมร่วมกันปล่อยเขาไปถูกต้องพี่รอนตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยใช่ไหมคะ มันจะไม่จำเป็นต้องมีใยกับคนพวกนี้หรอกเพราะเอาทำไมถึงแบบโอ๊ยเมื่อวานฟังแล้วโอ๊ย <laughs> แบบ ใจตัดใจขาดแบบปุ๊ดๆเลยอ่ะพี่ต้อยแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยอุ๊ยตาย เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4มันพูดเหมือนกันเลยถ้าไม่พอใจใครปุ๊บนี่มันด่าไม่ไว้หน้ามันด่าแบบไม่ให้ค่า มันด่าไม่มีดีเลยแต่ละคนนี่แบบมันอู้แต่ เชียร์ใครก็ไม่ลงอะค่ะเชียร์ใครก็ไม่ลงอะ อีหลีอันนี้วันนี้ที่พูดถึงนี่ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเหตุผลอะไรทำไมพี่ถึง ไม่ไปยุ่งเรื่องของพวกเขาดีกว่า เพราะเรามองดูแล้วอุ๊ย ขนาดนี้เลยเหรอ อุ๊ยแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะ อุ๊ยแล้วเราก็โดนแล้วนะเคยโดนมาแล้วนะ อุ๊ยกูถอยดีกว่ากูลาวงการเลยจบแค่นั้นเองไม่ต้องวิ่งไปซอกซอกตรงนั้นวิ่งไปซอกซอกตรงนี้ไม่ต้องวิ่งซอกซอกไปตรงไหนเหมือนหมาเขาเรียกอะไรนะเหมือนหมาไม่มีรางอ่ะ เจอรางไหนกูก็กินณตอนนั้นถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราวิ่งไปรางนู้นไปรางนี้ เหมือนหมาหลายรางเขาเรียกเหมือนหมาหลายราง ถ้าเป็นตอนถามว่าตัวพี่อ้วนเองเป็นคนมีจุดยืนไม่มีนะพูดเป็นคำพูดนะรักษาสัจจะนะไม่คือไม่นะไม่ใช่แบบพูดวันนี้ไม่พรุ่งนี้กูเปลี่ยนและอย่างนี้ไม่ใช่พี่อ้วนแน่นอนอย่างนี้เขาเรียกไม้หลักปักขี้เลนแต่ถ้าคอยนี่คันได้เว้าแล้วว่าไม่คือไม่ แต่ถามว่าณตอนที่เรายังอยู่ตรงจุดนั้นเราก็วิ่งหาที่ที่ รางไหนมันมีข้าวให้เรากินเราก็วิ่งไปหารางนั้นแหละณตอนสภาพที่เราอยู่ตรงจุดนั้นเราก็ สภาพไม่ต่างกับหมาหลายรางอะไรนะหมาหลายเขาเรียกอะไรนะ เขาพูดไม่เป็นอ่ะจำได้แต่หมาหลายรางคนหลายเจ้าหมาหลายรางเรื่องอะไรที่คำโบราณเขาพูดนั่นแหละ อันนั้นยอมรับว่าเราวิ่งหาอาหารรางไหนมันมีอาหารโอชะอร่อยเราก็ไปรางนั้นน่ะ แต่ณตอนนี้เรารางไหนมันก็ไม่มีอาหารนะโอชะรางไหน หมาอย่างเราไปกินข้าวรางไหนก็กินไม่ลงเพราะหมารางไหนไออาหารหมารางไหนมันก็มีแต่ยาพิษทั้งนั้นแหละ มันปนเปื้อนแต่สิ่งสกปรกอาหารที่บูดเน่ามันก็เลยกินไม่ลงไง หมาจรจัดแบบเรามันก็กินอาหารหมาแต่ละรางไม่ลง เพราะฉะนั้นก็ ต้องเปลี่ยนมากินเพชรดีกรีไง <laughs> ใช่ไหม